เครดิตขาย โกโจ โดโจนั่นแหละ กูอ่านไม่ออก เค เจ โอ้ยังไงฉันก็คิดว่ามันก็ดีนะโอเคโอเคแบบนั้นแหละเออมันก็ดี และฉันก็ตอบกลับไปว่ามึงเป็นอะไร เฮ้อมันก็ดีเนาะเออใครโทรมาอีก เบอร์นี้มันกลับหลัง งั้นเหรอ เฮ้ย อี เฮ้ย เออ อ้า โอ้ยมาไง เฮ้ยเอาจริงดิฉันเพิ่งซื้อมาเองนะเว้ย เฮ้ยแกจะทำอะไรนะ เฮ้ยไม่นะ อย่าทำ ไม่ใช่ เฮ้ยแกต้องตายอย่าอย่าอย่าเออ ฉันอุตส่าห์เก็บตังค์ซื้อมาตั้งสามสิบปีเพื่อซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้มัน พังแล้ว ไม่จริงนะ ฮะ เสียงอะไรน่ะ หืมหันกลับไปดู อะไรมาอีกแล้ว เฮ้ย โอ้ยจะเข้ามาตรงๆอย่างนี้เลยงั้นเหรอ งั้นก็เข้ามาเลย
好きなだけ近づいてこい。
แต่จำไว้ด้วยนะ
ただし、
ว่าครั้งนี้
これが最後だ。
มันจะเป็นครั้งสุดท้าย เฮ้ยจ้าจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ย ตบเค้ก จ้า ย่าแกต้องตาย พวกแก ทุกคนย่าย่าย่าฮึบ ฮึบฟะฮึบจ้า เฮ้ย เออ ฮะ โอ้ย แกห้ามดูถูกฉันเด็ดขาดเลยเว้ย เออย่า
ケージェーのじゅうの型。
เคเจที่ซีรีส์ยี่สิบ เดี๋ยว ฮ่าฤดู
死ね。
ตายซะ
さあ、
ฮึด
最後だ。
แล้วเพื่อจะปิดฉาก เออ
ケージェーのにじゅうの型。
เคเจซีรีส์ยี่สิบ
平然爆弾。
สโตอิกบอม เฮ้ย ชิ ฉันคิดว่าฉันจัดการพวกแกไปหมดอีกนั่นเนี่ย
もう全員始末したと思っていたが。
เออฮะ เฮ้ยมันไม่คุ้มอีกต่อไปแล้วอ่ะ
ものに価値などないな。
เออเออ เอ้ยเอ้ยมาเลยอย่า เอ้ย ฮะความเลยเมื่อกี้มันอะไรกันน่ะ ฮะ
新しいことを。
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนั่นมัน ไอ้สีเหลือง ย่า ย่าย่าเฮ้ยย่าเอ้ย ไม่นะเย ฉันเริ่มจะทนไม่ไหวแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวนะนั่นมัน ด้านซ้าย เอ้ยหลบแบบดิจิตอลยะ
二人とも殺してやる。
เฮ้ย แกฉันจะฆ่าพวกแกซะ พอกันที
その
สสเสียงมัน ทำไมพวกเราไม่มาเอาจริงกันสักทีเล่า ว้าฮ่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 า
そうか。
ในที่สุด
ついに
พวกนายก็แสดงตัวออกมาได้สักทีสเตล
ステル
และ คิงนี่
キング、待てよ。
เดี๋ยวนะแล้วโทรศัพท์เครื่องนั้นล่ะ ตอนนี้มันไม่สควอตอีกต่อไปแล้วพวกเรามาเปิดการโจมตีครั้งสุดท้ายกันเถอะโอเคงั้นพวกเรามาเริ่มกันเลย
やけに。
พวกนายนี่ดูโอดีกันมากเลยนะ พวกเราไม่ได้อวดดีแต่เรามั่นใจ
พวกเราไม่ได้อวดดีแต่เรามั่นใจ
งั้นก็เข้ามาเลย
เอาเลยเคน
ได้สเตล
時々
พวกนายก็รู้ว่าบางทีฉันก็จะจินตนาการว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ถ้าเรื่องวันนั้นไม่เกิดขึ้นแล้วก็
でも
แต่มันไม่สักพักอีกต่อไปแล้ว และด้วยสิ่งนี้ มันได้จบลงแล้ว
ケー
เค เจ ซีรีส์ที่ ยี่สิบเอ็ด
ジもまた。
ยอยอยออึด Unlimited Break ว้า ยอ ยอ
なんだ
ฮะ
It took a while, but we
นายรู้ไหมว่ากว่าจะหาของขวัญดีๆให้นายมันยากแค่ไหน นี่พวกนายทำลายโทรศัพท์ฉันเพื่อจะสะพายโทรศัพท์ใหม่เนี่ยนะ
The new
ใช่แล้ว iPhone สามจุดศูนย์ เลยนะ
俺の
แล้วข้อมูลในเครื่องเก่าฉันล่ะ
何でもいいから。
อ่าฉันจะยกโทษให้ก็ได้นะ เอ้ย เดี๋ยวเชี่ยและนี่คือเรื่องราวของ เค เจ ที่เขาเป็นคนที่ฆ่าตายไม่ได้ ซึ่งไม่มีใครฆ่าเขาได้แล้ววันล้างฆ่า เค เจ ก็หายไปจากโลก และ อาร์ ไอ พี iPhone ซึ่งขอเพิ่มอะไรนิดหน่อยนะผมพากเองทั้งหมดไม่มีใครมาช่วยเลย ซึ่งตอนนี้เจ็บคอมาก บ๊ายบาย